สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารสวนชวนคิดวันนี้ ขอน้อมนำเอาเสียงธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสภิกขุเอามาเป็นสารฝากท่านที่เคารพวันนี้เป็นการนำเสนอสาระว่าในเรื่องของการบวชอยู่ที่วัดหรืออยู่ที่ป่าซึ่งเป็นการนำเสนอช่วงที่สอง เป็นตอนที่สองอยากจะเรียนท่านที่เคารพว่าสังคมปัจจุบันนี้เราไม่ได้บวชด้วยความมีศรัทธาในศาสนา เรามักจะบวช7 วัน 15 วันหรือเดือนบ้าง2 เดือนบ้าง3 เดือนบ้างหรือบวชเพื่อแก้บนบ้างหรือบวชเพื่อ เมื่ออายุครบ20 ปีแล้วก็อยากจะบวชก่อนที่จะไปแต่งงานอะไรเงี้ยมันเป็นการบวชโดยไม่ได้มีศรัทธาในพุทธศาสนาอยากจะฝากท่านที่เคารพลองมาตรองดูว่าต่อไปนี้เราจะบวชจะต้องมีศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างแท้จริง บวชเพื่อที่จะอุทิศตนให้กับศาสนาบวชเพื่อที่จะ ทำตนให้พ้นทุกข์ตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริงจึงค่อยออกจากบ้านจากเรือนไปบวชอยากจะเรียนทัศนบอย่างนี้ ถ้าเราไม่พร้อมไม่มีศรัทธาเราก็บวชอยู่ที่บ้านตามกำลังศรัทธาของอุบาสกอุบาสิกาอันนั้นแหละดีที่สุด ถ้าเราบวชไม่มีศรัทธาแล้วมันก็จะมีปัญหาเหมือนดังที่เป็นข่าวในสังคมปัจจุบัน ปัญหาอื้อฉาวของคณะสงฆ์เนื่องจากออกบวชไม่มีศรัทธาไม่มีศรัทธาไม่มีวิริยะไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาถูกต้องตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันจึงสร้างปัญหาให้กับสังคมสงฆ์ อันนี้เรียนฝากท่านครับต่อไปนี้มาฟังคำสอนของพระเดชพระคุณเจ้าคุณหลวงปู่ซึ่งเป็นการบวชอยู่ที่วัดหรือที่ป่าเป็นตอนที่สองเชิญท่านติดตามรับฟังรับชมในโอกาสนี้ขอบคุณครับ
ถ้าเราจะมี ความมุ่งหมายว่าจะขจัดเสียซึ่ง ความเคยชิน ของการสำคัญว่าเราว่าของเรานี่เป็นวัตถุประสงค์มุ่งหมายแล้ว บวชอยู่บ้านก็ได้บวชอยู่วัดก็ได้บวชอยู่ในป่าก็ได้ นี่เป็นข้อแรกเป็นสิ่งแรกที่พระพุทธเจ้า ตรัสว่าให้ใช้เป็นเครื่องทดสอบ หรือยังดูบุคคลผู้มากล่าวเดี๋ยวนี้ว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ มีพรหมจรรย์จบแล้วจิตควรทำตามตนแล้วคือเป็นพระอรหันต์นั่นเอง ทีนี้ก็ ตรัสต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลายธรรมดา ผู้ที่มีกิจ อันทำสำเร็จแล้ว คือมี ภาระของหนักที่ปลงลงได้แล้ว มีประโยชน์ ตนที่พึงได้ได้เสร็จแล้ว มีความผูกพันในภพ ในความเป็นต่างๆสิ้นสุดแล้ว ก็จะพึงพยากรณ์ แก่พวกเธอต่อไปว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ในกาลก่อนนั่นข้าพเจ้าเป็นคฤหัสถ์ครองเรือน เป็นคนไม่รู้ ครั้นเมื่อพระตถาคตเจ้าบ้างพระสาวกของพระตถาคตเจ้าบ้างแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าอยู่ ข้าพเจ้าได้ฟังธรรมนั้นแล้วมีศรัทธา ในพระตถาคตเจ้า ครั้นประกอบด้วยศรัทธา ในพระตถาคตเจ้า มันก็เห็นแจ่มแจ้งว่า ฆราวาสเป็นที่คับแคบเป็นที่ไหลมาแห่งธุลี บรรพชานั่นเป็นที่ว่าง บรรพชาหรือพรหมจรรย์นี้ ผู้อยู่ครองเรือน จะประพฤติปฏิบัติให้ดีที่สุด เปรียบเหมือน สังที่เขาขัดดีแล้วนั้น ไม่อาจจะทำได้โดยง่ายในบ้านเรือน ฉะนั้นหนอเราพึงปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสายะออกจากเรือนถือเอาการบวชของคนไม่มีเรือนเถิด เนี่ยการปรารภการบวชได้เกิดขึ้นแก่คนผู้ ครองเรือน ในความหมายว่าเขาได้รู้ เพราะได้ฟัง ธรรมะ จากพระตถาคตเจ้าบ้างจากสาวกของพระตถาคตเจ้าบ้าง ว่าอะไรเป็นอย่างไรอะไรเป็นอย่างไร ตัวความทุกข์เป็นอย่างไรเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไรตามในแห่งอริยสัจสี่เป็นต้น แล้วก็มองเห็นด้วยปัญญาของตนว่า เป็นความจริงอย่างนั้น เห็นเป็นความจริงอย่างนั้นก็มีความเชื่อ มีความเชื่อในพระตถาคตเจ้า ก็คือมีความเชื่อในคำสอนของพระตถาคตเจ้านั่นเอง เห็นว่ามี หลักการปฏิบัติ อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ปฏิบัติแล้วปัจจละกิเลสละอนุสัยได้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น แต่มาดูทีหนึ่งว่าการอยู่ครองเรือนนี่ อึดอัด เต็มไปด้วย สิ่งที่กระทบกระทั่งเหมือนอยู่ในที่แคบ ไม่สะดวก การบวช คือวันบรรพชาออกไปจากเรือนนั่น เป็นโอกาสว่าง ผู้อยู่ครองเรือนย่อมประพฤติ บรรพชาได้ยากลำบาก ถ้าอย่างไรเราก็จะออกจากเรือน นุ่งห่มผ้ากาสายะถือเอาการบวชของคนไม่มีเรือน นี่เป็นใจความที่ดีที่สุดที่บอกให้รู้ว่าบวชกันทำไม การบวชเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไร ใจความสำคัญอยู่ที่มันมีศรัทธาเชื่อในธรรมะ ที่ดับทุกข์ได้ว่าดับทุกข์ได้จริง เห็นชัดเจนว่าธรรมะดังที่กล่าวนั้นดับทุกข์ได้จริง มีศรัทธาคือเชื่อในธรรมะ ที่ดับทุกข์นั้นได้จริง แล้วก็เชื่อในพระพุทธเจ้าผู้ประกาศ ซึ่งธรรมะนั้นมีศรัทธาด้วย มีศรัทธาทั้งในพระพุทธเจ้าและทั้งในธรรมะที่พระองค์ ทรงเปิดเผยแสดงขึ้นมา แล้วก็ต้องการที่จะ ได้รับผล ของธรรมะนั้น จึงเห็นว่าปฏิบัติในบ้านเรือนนี่มันคับแคบ จึงต้องสลัดจากเรือน ตัวหนังสือนี่มันก็พูด ตามแบบของตัวหนังสือ ว่าเรือนคำว่าเรือนนี่ก็คือเป็นอยู่กันอย่างตามธรรมดาที่เขาเป็นอยู่กันคือมีบุตรภรรยาสามีมี วัวควายไร่นามีทรัพย์สมบัติพัสถาน ทุกอย่างทุกประการที่จะต้องดูแลจะต้องรักษาจะต้องจัดการ นั่นน่ะมันจึงเป็นที่คับแคบเป็นที่คับแคบขยับตัวแทบจะไม่ได้ เลยประพฤติ พรหมจรรย์ไม่ได้ จึงคิดจะออกบวช เพื่อให้เกิดเป็นที่โล่งที่ว่างขึ้นมาแล้วประพฤติพรหมจรรย์ได้ แต่เดี๋ยวนี้ เรา โดยมากหรือว่าคนของเราโดยมากนะบวชกันด้วยความรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนี้มันก็มีบวช7 วันบวช15 วันบวชเดือนเดียว คือบวช 2-3 เดือนมากขึ้นทุกที ความรู้สึกมันไม่เคยรู้สึกอย่างนี้ เพียงแต่ว่าทำตามประเพณี กันเป็นส่วนใหญ่ หรือว่าให้ทำไปเสียให้มันครบ เสร็จไปว่า ไอ้คนคนหนึ่งจะต้องทำอะไรบ้างจะต้อง <laughs> บวช กันเสียสักนิดหนึ่งเนี่ยจึงได้บวชกันเสียสักนิดหนึ่ง มันก็ไม่เข้ารอยที่ว่าบวชด้วย ศรัทธาในพระพุทธเจ้าและในพระธรรม ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระองค์ เมื่อตัวหนังสือมันรวนเรได้ มันก็ยังมีทางที่จะปรับปรุงได้ ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือจะอยู่ที่วัดหรือจะอยู่ในป่า ก็เร่งสร้างศรัทธา ในพระพุทธเจ้าและในคำสอนของพระพุทธเจ้า กันเสีย ให้เพียงพอ ถ้าสมมติว่าจับพลัดจับผลูบวชเข้ามาแล้วเลี้ยงไปหมดเดี๋ยวนี้ที่อยู่นี่ แล้วก็ไม่ได้บวชเข้ามาด้วยศรัทธา ก็จงพยายาม ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจถูกต้องแล้วก็มีศรัทธาอย่างแน่นแฟ้นมั่นคงในระบบของการบรรพชา ในพระพุทธเจ้าผู้วางระบบการบรรพชา ให้เข้ารอยของการบรรพชา ตามความมุ่งหมายของการบรรพชา ว่าเพื่อจะเกิดที่ว่างสำหรับขยับตัว ในการประพฤติพรหมจรรย์ ในหลักแห่งพระพุทธศาสนานี้ ความสำคัญมันจึงอยู่ที่ว่าประพฤติพรหมจรรย์ ถ้าที่บ้านบางบ้านที่เรือนบางเรือนมันไม่แคบไม่คับแคบอย่างว่าหรืออยู่ในฐานะอื่นไม่อยู่ในฐานะ พ่อบ้านแม่เรือนที่เต็มไปด้วยภาระ มันก็พอจะทำได้ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงบวชเป็นพระไม่ได้ก็ควรจะสมัครเอาการประพฤติปฏิบัติที่บ้านเรือน ให้ดีที่สุดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ดังที่ได้กล่าวบรรยายแล้วโดยละเอียดในการบรรยายครั้งที่แล้วมา